สวัสดีครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับพื้นที่ หก ไร่สามงานนะครับ กับบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับก็จะมีรายการขุดบ่อน้ำโมเดลพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ แล้วก็คลองไส้ไก่ แล้วก็หลุมขนมครกนะครับ แล้วก็มีรายการขุดบ่อทอยดินทำโคกด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับ พื้นที่อยู่ที่หนึ่งไร่นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำทรงฟรีฟอร์มบ่อน้ำทรงฟรีฟอร์มนะครับ ก็จะมีความกว้างนะครับ อยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ความลึกอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับ ในส่วนของความลึกตอนนี้นะครับ เราก็จะขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ ตรงนี้มีชานอยู่ที่ประมาณ สองเมตรห้าสิบ ข้างล่างมีชานอยู่ที่ สาม เมตรถึง ห้า เมตรนะครับ ความลึกจนถึงฐานของความลึกนะครับ อยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ แล้วเราทำการเจาะสะดือตรงนั้นนะครับ ลงไปอีกประมาณ สี่ เมตรนะครับ ก็จะเป็นประมาณอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับพอเราเจาะสะดือเสร็จนะครับ น้ำก็จะออกจากใต้ดินเลยนะครับ เป็นน้ำที่ซึมออกจากใต้ดิน แล้วก็ชั้นผิวดินด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีน้ำออกมาเรื่อยๆนะครับ เราเพิ่งขุดเสร็จตอนประมาณ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ รถขุดก็กำลังพักอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการไปขุดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยนะครับ เราขุดในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำตรงนี้นะครับขึ้นไปทำโคกในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ โดยการใช้รถบรรทุกดัมนะครับ ทอยดินทำโคก เนี่ยนะครับ แล้วก็ดินส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมาทำในส่วนของพื้นที่คันล้อมที่นะครับ ทางเข้า เนี่ยนะครับ ก็ยังเหลือเก็บงานอีกเยอะเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของพื้นที่ข้างล่างนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ชานเบิร์ม หรือว่าตะพักนั่นเองนะครับ ดินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวข้อดีก็คือจะไม่พังทลาย แม้เจอฝนหลายๆรอบก็จะไม่พังทลายนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นดินที่ดีเลยสำหรับการขุดบ่อนะครับ ชั้นดินเหนียวเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บน้ำได้เลยนะครับ ฝนตกลงมาก็ขังน้ำได้เลยนะครับ ดินก็จะไม่พังทลายด้วยนะครับ นี่นะครับ เราใช้วิธีการเฉือนหน้าดินบางๆนะครับ แต่ยังคงรักษาหน้าดินไว้ เฉือนหน้าดินนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ไปไว้ในส่วนของคันล้อมที่ข้างบนนะครับ เพื่อจะให้สามารถที่จะปลูก ต้นไม้ต่างๆได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ องศาอยู่ที่ที่เราขุดชันตอนนี้ องศาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ สี่สิบห้า องศา ตัวนี้จะไม่พังทลายนะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายเราต้องขุดชันอยู่ที่ สโลปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบ นะครับ ถ้าเป็นดินทราย แต่นี่จะเป็นดินเหนียวนะครับ เราขุดยังไงจะอยู่แบบนั้นเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชานนะครับ อยู่ที่ สี่ถึงห้า เมตร ตัวนี้จะ เป็นที่พักอาศัยของปลาตัวเล็กๆนะครับ ได้ เนี่ยนะครับ คันล้อมที่เราขุดมาถมนะครับ อยู่ที่ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ นี่ความสูงเมตรห้าสิบ ป้องกันน้ำท่วมเขตแดน แล้วก็สามารถที่จะให้รถวิ่ง รอบพื้นที่ได้เลยนะครับผม เนี่ยนะครับ น้ำสวยเลยนะครับ ตรงกลางตรงนั้นจะเป็นสะดือน้ำนะครับ เราใช้วิธีการขุดสองชั้นออกแล้วเราก็เดินไปลงข้างล่าง เขาเรียกว่าวิธีการฝังตัวนะครับ เพื่อจะเจาะให้ได้ลึกที่สุดนะครับ บ่อน้ำเราไม่จำเป็นต้องขุดลึกทีเดียวนะครับ ให้ลึกดิ่งลงไปเลยนะครับ เราขุดเป็นชั้นนะครับ แล้วก็โฟกัสที่สะดือน้ำเพื่อจะเติมน้ำใต้ดินแล้วก็ให้น้ำใต้ดินซึมออกมาด้วยนะครับ ถ้าเราขุดแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลี้ยงปลาลงไป ทำกิจกรรมเลี้ยงปลาตรงนี้ได้หรือว่าไปเล่นได้นะครับ ก็จะไม่หวาดเสียว เพราะว่าเราใช้ความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรกว่าๆแล้วก็ตัดชาน นะครับ บ่อน้ำก็จะไม่ดูหวาดเสียว แล้วก็มีระยะเวลาการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาเก็บน้ำได้ด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ ช่วงอยู่อยู่ในช่วงมรสุมนะครับ ก็จะมีฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกบ้างในบางพื้นที่นะครับ นี่นะครับ หน้างานของเรานะครับ ยังเหลือเก็บงานอีกนะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หก นิ้วนะครับ ความหนาหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะน้ำเยอะนะครับ เราก็ต้องใช้ท่อที่ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อจะระบายน้ำนะครับ น้ำจะ ไหลมาจากในส่วนของพื้นที่ฝั่งนู้นนะครับ เทมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านตรงนี้ไปนะครับ หน้างานอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกับโคกหนองนาพื้นที่ประมาณ หก ไร่สามงานนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเบื้องต้นนะครับ ให้เกียรติความรู้นะครับ การขุดบ่อน้ำโมเดลนะครับ ขุดบ่อทอยดินทำโคกนะครับ แล้วก็ขุดเป็นชั้นเป็นเบิมนะครับ มีชานใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ เพื่อจะสร้างระบบนิเวศนะครับ แล้วก็เจาะเป็นสะดือน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีที่ขุดได้ทั้งบ่อได้ทั้งโคกปลูกสร้างบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการทำงานที่เซฟต้นทุนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อดินจากที่อื่นนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็จะเป็นคดเคี้ยวไปมานะครับ ดินเหนียวเนี่ยขุดยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ต่างจากดินทราย ทั้งนี้เราต้องดูภูมิพื้นที่ด้วยนะครับ บางพื้นที่ดินเหนียวแต่ขุดได้ไม่ลึก บางพื้นที่ดินทรายนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ที่จะปรึกษาสอบถามงานขุดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เจริญทรัพย์นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ